สวัสดียามค่ำนะครับแอดมินจะให้อย่างที่บอกนะครับมาอ่านกันก่อนนอนอีกเช่นเดิมเรื่องราวนี้จะหลอนแค่ไหนเรามาติดตามอ่านไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับเรื่องราวนี้เขาใช้ชื่อเรื่องว่าชาฟญาติองค์ผีดุผมเป็นเด็กบางเขนบ้านอยู่หลังสถานีรถไฟนี่เองมีเพื่อนสมัยเรียนและตอนวัยรุ่นอยู่หลายคนส่วนมากอยู่ละแวกเดียวกันบ้างก็แถววัดเสมียนนารีบ้างก็เลยไปทางชุมชนสวนผักชุมชนภักดีกม.11 โน่นแน่ไม่มีเพื่อนเป็นลูกคนรวยอย่างบ้านกลางกรุงอะไรนั่นหรอกครับส่วนมากยึดลำกันทั้งนั้นแหละเช่นเจ้าหงออยู่สวนผักเจ้าตีอยู่ภักดีสองคนนี่คือเพื่อนซีของผมไปมาหาสู่กันประจำเย็นๆวันเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนก็โทรหาเพื่อนถ้ามันอยู่ก็บึงแมงกะไซไปหาเจ้าเหล้าโซดากันมั่งญาติองค์มั่งตามกำลังทรัพย์ตอนค่ำๆแถวปากซอยภักดีน่ะมีต้นโพใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้มชาวบ้านเชื่อถือกันว่ามีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ตามฟอร์มชอบไปขอหวยกันตรึมแต่ผมเห็นแล้วนึกเสียวๆชอบกลไม่รู้เป็นไงแถวนั้นหรือเรียกกันติดปากมานานว่ากม.11 ร่ำลือว่าผีดุชะมัดเพราะมีรถชนกันบ่อยครั้งไม่ว่าที่วิภาวดีประยาน้อยหรือถนนตัดใหม่เรียกกันสหรูหราว่าโลคันโรดหรือของจริงก็คือถนนเลียบทางรถไฟนั่นแหละคุณมีทั้งด้านนอกและด้านในที่เลียบชุมชนแต่ว่าเป็นทางตันนะครับผมเห็นกลับรถกันมาหลายรายแล้วนอกจากตายเพราะอุบัติเหตุรถชนกันแล้วยังมีการตายโหงหน้าสยดสยองเพราะรถไฟทับตายอีกละสามหภาคแหมรถไฟนี่ไม่ต้องทับหรอกครับแค่ชนก็ตายแหงๆอยู่แล้วถึงจะมีสถานีย่อยที่หน้าชุมชนแต่พวกรถเร็วรถด่วนไม่จอดนอกจากรถระยะใกล้อย่างกรุงเทพลพบุรีตอนเย็นๆไหนจะมีการตีรานฟันแทงกันตามระเบียบเพราะฤทธิ์สุราทั้งนักเลงทั้งวัยรุ่นกินเหล้าเข้าไปก็เลยเห็นช้างเท่าสุกรได้ง่ายๆจนถึงกับบาดเจ็บล้มตายกันหลายครั้งหลายคราเจ้าหงกับเจ้าตีในฐานะเจ้าถิ่นเคยเล่าว่ามีคนดวงซวยโดนผีหลอกวิ่งกระเจิดกระเจิงมาหลายรายแล้วครับอ้อเมื่อตะกี้ผมเล่าว่าเมาญาติองค์แถวนั้นมีอยู่สองเจ้าตั้งแผงค่อนข้างห่างกันแต่อยู่ทางด้านทางรถไฟทั้งสองแผงตอนเย็นๆมีลูกค้าแวะเข้าไปอุดหนุนกันคึกคักพอสมควรมีตัวยาเด็ดๆเขียนติดโหลเอาไว้ยั่วใจดีพี่ลึกละช้างผสมโขลงมากระทืบโรงพลังเสือโครงโดไม่รู้ล้มกลิ้งกลางดงสาวสกิดแม่เท่าปล้ำสาวสามหภาคโอ้ยพวกผมยังหนุ่มพลังสูงแท้ๆยังอดลองมันซะทุกอย่างไม่ได้นี่นาวันเกิดเหตุตอนเย็นผมนึกเปรี้ยวปากอยากกินญาติองค์ขึ้นมาดื้อได้เลยนัดแนะเพื่อนสีทั้งคู่ไปที่ร้านด้านในใกล้จะถึงทางตันอากาศตอนต้นปีเย็นกำลังสบายสบายผมไปถึงก่อนก็เลยสั่งมากระทืบโรงมาอุ่นเครื่องรอสามหภาคแหมร้อนท้องสู้ซ่าอย่าบอกใครเชียวมีคนคุ้นหน้ากันที่เพิงญาติองค์ก็ยิ้มให้กันมั่งทักทายกันมั่งสามหภาคมีเพื่อนดีกว่ามีศัตรูจริงไหมครับพี่ชิดเจ้าติ่งลุงนวลสามหภาคเราเคยเห็นกันบ่อยหนบางคนมาสั่งแค่กงสองกงแล้วก็บึงรถไปมั่งเดินตีตอกไปมั่งวันนั้นมีลุงนวลคนเดียวที่ปักหลักคุยกับผมเอิกอากตามประสาคนถูกคอกันลุงนวลอายุ40กว่าขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ย่านนั้นแหละหุ่นผอมดำหน้ากระดูกผมงอกประปรายใครๆเขาเรียกลุงลุงกันทั้งนั้นผมก็เลยเรียกลุงมั่งรถไฟแล่นฉึกฉักผ่านทางหลังเพิงขายญาติองค์ไปแสงสว่างชักเหลือน้อยลงทุกทีลุงนวลถามถึงเจ้าหงกับเจ้าตีผมตอบว่าเดี๋ยวคงมาสมทบคืนนี้ว่าจะไปต่อแถวย่านเกษตรลบนวมินทร์กันลุงนวลก็เตือนว่าขับรถขับราระวังหน่อยเดี๋ยวจะพลาดพลังไปสามหภาคว่าแล้วแกก็ขอตัวไปทำมาหากินต่อสามหภาคผมหันไปโบกไม้โบกมือให้เพื่อนรุ่นน้าพอดีเห็นเจ้าหงบึงรถออกมามีเจ้าตีซ้อนท้ายพอมาถึงก็รีบออกเนื้อออกตัวว่ามาช้าเพราะรอเจ้าตีแถมถามว่าเมื่อตะกี้ผมโบกมือให้ใครย่อยๆน่ะลุงนวลไงผมตอบแกเพิ่งลุกไปหยกๆพวกมึงก็มาเจ้าหงปล่อยกากทันใด มึงกินเหล้ากับลุงนวลเรอะโอ้ยหาแตกเลยกูแกเพิ่งโดนรถกระบะชนตายที่หน้าวัดเสมียนเมื่อคืนนี้เองมันหัวเราะเยาะแล้วหันไปพยักพเยิดกับเจ้าตีแต่ผมขนลุกซ่ารู้สึกหน้าชาเหือเหมือนกินว่านเข้าไปทางกรำชี้มือสั่นระริกไปที่แก้วเหล้าเปล่าๆที่ยังตั้งอยู่โทนโทเล่นเอาเพื่อนทั้งสองอ้าปากค้างหน้าขาวซีดลงทันตาเห็นสามมหภาคลุงนวลไตไปแล้วจริงๆเพราะแกไม่ได้สวมหมวกนิรภัยแบบเดียวกับพวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างตามตรอกตามซอยหรือแม้แต่ออกสู่ถนนใหญ่แล้วนั่นแหละครับสามมหภาคบรสระอื้อจัตวาอสามมหภาคที่มา www.creditonhan.com